ไปดูแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้กันหน่อยที่เราบอกว่าทูเคิล
ครับ
รอดแล้ว
comeback
ไม่ไม่ใช่ว่ารอดหรอกคือยังไงเขาก็ออกแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขามีข่าวว่าจะโดนปลดก่อนถ้าสมมุติว่า
ชั่วคราวชั่วคราว อืม
แพ้อีก
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
เออ
เพราะว่าค่าชดเชยมันคุยกันไปหมดแล้ว ถ้าหากแพ้ ยู ซี แอล ก็ไม่จำเป็นความจำเป็นต้องรออะไร
เรา ใช่แล้วป๊อปว่าไหมว่าจริงๆมันอาจจะต้องมีในเงื่อนไขด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณแบบทำทีมตกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะอยู่ในสัญญาหรือว่าอยู่อะไรที่เขาคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่บาเยิร์น
ใช่ ครับ
มิวนิคก็ผ่านไปได้
อืม
นะคะเจอกับลาซิโอเมื่อวานนี้ค่ะก็หลายๆคนคงเอ่อทราบผลกันไปแล้ว
ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์
ใช่นะคะ
นะครับ ก็เอาโยโซคิมิชไปเล่นทางขวา
อืม
แล้วก็ได้ประตูจากทางฝั่งของแฮร์รี่เคนนะครับ
อ่ะ
สองลูกเลย
ใช่นะคะมาดูหลังเกมกันหน่อยค่ะทูเคิลเองก็โอ้ดีใจ
ครับ
<laughs> คือโล่งใจแหละแล้วก็บอกว่าลูกทีมเขาเนี่ยในเกมนี้มีวินัยมากในการเล่นนะคะแล้วก็ทำให้ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะคะในรอบแปดทีมเนี่ยคือชมว่าลูกทีมเล่นอย่างมีวินัยมากๆเป็นฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งและไม่เสียสมาธิเลยแล้วก็รอคอยจนมีแบบโอกาสมีพื้นที่ว่างเปิดนะคะหลังจากนั้นสถานการณ์มันก็ดีขึ้นหลังจากได้ประตูขึ้นนำประตูที่สองก็มาในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบก็คือช่วงช่วงทดเจ็บครึ่งแรกไอ้ช่วง
อืม ครับ อืม นี่ ใช่
<laughs> นาทีบาปครึ่งแรก
เดลิกกลับมาเป็นตัวจริงครับแฟนบอลเสื่อใต้ก็น่าจะดีใจแล้วเขาเป็นคนยิงวอลเล่ให้มุลเลอร์โหม่งลูกที่สองด้วยนะครับ
นะคะ ใช อืม อ่ะ
มีส่วนร่วมตลอดในลูกเตะมุมนะ นี่รอขึ้นมาฮะ อย่าลืมนะ เขาคือคนที่พาเชลซีได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อื ม
เมื่อสองปีก่อนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนี่ตลกมาก
ไม่แน่นะ
นักข่าวถามว่าทำไมช่วงนี้แบบไม่ไม่ออก action ในเกมนี้ไม่ค่อยออก
อ้าว
action มาก
เออเออเออ เพราะอะไรฮะ
ทูเคิลบอกเจ็บเท้าไปเตะประตู
โอ้ อุ้ย
แต่เขาบอกว่าเขาออก action มากเกินไปในก่อนแบบกระตุ้นลูกทีมก่อนลงสนามแล้วไปเตะประตูฉันว่าไม่ใช่
โอ้
<laughs> ฉันแบบโมโหอะไรหรือเปล่า
เหรอ
<laughs> ก็เลยนิ้วเท้าเจ็บก็เลยแบบว่าออก action มากไม่ได้อะไรแบบนี้นะก็ว่าไป
อืม ไม่ใช่หมดอาลัยตายอยากว่าจะโดนไล่ออกแล้วไม่เกี่ยว
เตะประตูอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ
อื ม
ทูเคิลคงคงแบบรำคาญพวกเราเนอะเราแบบใส่ใส่ภาพลักษณ์แห่งความดุร้ายให้เขาไม่แต่เราดู character เขาเป็นคนที่มี passion กับ อะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็
ครับ
เออ character มันมันเอาบอกอ่ะอ่ะแต่ว่ามาดูทางด้านของแฮร์รี่เคนบ้างค่ะนี่ก็บอกว่าคือถ้าแสดงผลงานได้แบบนี้ในเกมแบบหมายถึงเพื่อนๆเขานะ
อืม
ถ้าพวกเราแสดงผลงานได้แบบนี้ในเกมส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะแบบได้ชัยชนะอย่างแน่นอนมันเป็นวันที่น่ายินดีแล้วก็ถ้าพูดถึงฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ดีในแง่ของการทำประตูเพราะว่าเขายิงไปสามสิบสามประตูจากสามสิบสองนัดใช่ไหมยิงเยอะมากเลยนะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ ก็รู้ว่าตัวเองแล้วก็ลูกทีมเพื่อนๆเขาเนี่ยยังสามารถทำได้ดีกว่านี้นะหวังว่าเราจะใช้สิ่งนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการผลักดันเกมในบุนเดสลีกาแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเราเนี่ยจะสามารถกดดันเลเวอร์คูเซ่นได้หรือไม่แล้วก็ลุ้นว่ารอบต่อไปจะไปเจอใครด้วยในแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวโปรแกรมนัดต่อไปของบาเยิร์นเนี่ยก็คือจะไปเจอกับไมซ์ที่เดี๋ยวพี
อ่า
พี ที วี ถ่ายให้ได้ชมกันด้วย
วันเสาร์นี้
เสาร์ที่เก้ามีนาคมนี้
ผมว่า ตอนนี้คือ เอ่อทิศทางมันก็ง่ายนะ เพราะว่าเจอไมล์เนี่ยไมล์เปลี่ยนโค้ชไปสามรอบแล้วเอาตามตรงครับเมื่อคืนนี้ลาซิโออ่ะก็อยู่ในช่วงที่ไม่ดี
อืม ใช่
ของเซเรียอา
ใช่
นะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยจริงๆเมื่อกี้กล้องจับไปที่อิมมอบิเล่เขามีโอกาสโหม่งก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
คือถ้าหากลาซิโอขึ้นนำก็ตัวใครตัวมันแต่พอนำไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นแฮร์รี่เคนที่โหม่งเข้า
ใช่ อืม
นะครับ
เฮ้ยป๊อปป๊อปป๊อปอ๋อ
อะไรฮะ
พี่ป๊อปใช่ไหมเขาพิมพ์ตกใช่ป่ะ
อ่า
เห็นเป็นพี่ปอฉันตกใจ นึกว่าแฟนคลับ
เอาไม่แน่เดี๋ยวนี้เขา
นึกว่ามีแฟนคลับแอดมินปอใน เอส เอ็มเอส
เดี๋ยวนี้ พิธีกรเขาไม่สนใจแล้วเขาสนใจ
อ๋อใจแอดมินปอ
เออเกาหลีอืม
<laughs> นะคะเอาไปดูทางฝั่งของเปเชกันบ้างค่ะทางเปเชเนี่ยเล่นในบ้านนะคะ
ครับ
ก็เกมแรกเนี่ยเอาชนะโซเซดัดไปก่อน สองศูนย์ เกมนี้ก็ชนะได้อีก
ใช่
สองหนึ่ง
ครับ
ก็สบายสบายเอ็มบัปเป้ประธานเป้เหมา
อืม
สอง ลูกนะคะส่วนเจ้าบ้านมาได้ประตูจากเมริโนในช่วงท้ายเกม
เก่งมาก อ่า
ก็จบเกมเปเชก็ชนะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปอีกทีมนะซึ่งหลังเกมค่ะทางหลุยส์เอริเก้ก็บอกนะคะว่าลูกทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีนะตลอด
ครับ
สอง นัดที่เจอกันเจอกับโซเซดัดนะคะก็เป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบได้
อืม
แล้วก็ชื่นชมว่าโอ้โหเนี่ยก็คือนี่เป็นผลงานในระดับสูงของลูกทีมของเขานะคะก็คู่แข่งเนี่ยแข็งแกร่งในเกมรับนะแต่ก็สุดท้ายเราก็ทำผลงานได้ดีกว่าตลอด สอง นัดนะนี่คือการคุมทีมของเอริเก้ที่ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้อย่างน้อยเนี่ยคือทำงานเป็นโค้ชมาเนี่ยนะก่อนหน้านี้สามครั้งก็ทำได้กับบาร์เซโลนาใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็ไปพาทีมได้แชมป์ตอนฤดูกาล
อืม
สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า
ใช่ครับ
คือก็ยังตัดทีมใหญ่ๆเนี่ยที่เข้าก็ไปนี่ก็คือยังมีสิทธิ์กันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถึงแม้ฟอร์มการเล่นในลีกในอะไรจะจะแบบกระท่อนกระแท่นบ้างแต่ก็ก็ก็เขาก็ยังอยู่ในเส้นทางกัน
แน่นอนโอเอ็มบัปเป้นี่ยอมรับเลยนะคือสองประตูที่เขาทำได้เนี่ยนะครับเลี้ยงลายก็ดีเป็นนักฟุตบอลที่
อืม
modern ที่สมบูรณ์แบบแข็งแรง
อืม
ฉลาด
ค่ะ
แล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อ่าใช่
ก็ไอ้ทางฝั่งของเอริเก้เนี่ยนะเคยพูดว่าตัวเขาเองเนี่ยคือพึ่งทั้งทีมแต่บอกเลยเมื่อคืนนี้คือพึ่งประธานเป้
อืม อืม
แล้วก็เมื่อกี้กล้องจับไปที่คุโบะนะฮะถ้าหากคุณผู้ชมได้ดูนะครับผมมีตังหงิดใจมากเลยอะคือโอยาซาเบาครับมันมีจังหวะหนึ่งโอยาซาเบาคือกัปตันทีมของโซเซดัดนะครับ
อืม
ได้บอลตัดบอลจากตอนนารุม่าได้คูโบะโล่งๆไม่จ่าย
เฮ้ยเราอะรู้สึกว่า
ไม่เนี่ยคูโบะเล่นดีมากเท้าซ้ายแบบโอ้โหผมอยากให้ไปอยู่ทีมใหญ่กว่านี้
ใช่ เขาเป็นเด็กแบบมหัศจรรย์นะจำได้แล้วเราตามเขาตั้งแต่เขายังเด็กๆเด็กกว่านี้อะ
เออ อืม
เด็กๆเลยอะเป็นเด็กมหัศจรรย์มากที่แบบโอ้โหคนจับตามองแต่ว่าเหมือนไม่สุดอะป๊อปรู้สึกปะ
เขามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ครับนักเตะญี่ปุ่นเป็นอาซาโนะอะไรเป็นเหมือนกันหมด
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่เพราะว่านักเตะญี่ปุ่นส่วนใหญ่ครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับ
แต่เขาตัวตัวเล็กอะคนอืม
สรีระ ใช่สรีระนักเตะญี่ปุ่นอ่ะไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะการที่จะยิงไกลจะโดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันยากแต่บอกเลยนะถ้าเมื่อคืนไปดูไฮไลท์ก็ได้ครับถ้าโอยาซาบาจ่ายมันจะเปลี่ยนเป็นคุโบะยิงเปเช
อืม อืม อืม
ไม่จ่ายก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะอ่า
<laughs> ว่าไป
ครับ